ฮัลโหลมหานครนิวยอร์ก ตอนนี้เราอยู่แถวใจกลางเมืองนิวยอร์กเลยนะ
แถวนี้เรียกว่าถนน 34 หรือว่าย่าน Times Square ข้างหน้าเราจะเป็นห้างเมซี่ ถือว่าเป็นห้างที่มีความเก่าแก่มากๆ
ข้างหลังคือ Penn Station เป็นสถานีรถไฟระหว่างเมืองหลักของนครนิวยอร์ก ที่นี่ถือเป็นเมืองที่มีการคมนาคมสะดวกสบายมากๆ subway คือถี่ยิบไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์เลย
วันนี้คืออากาศดีมาก อากาศที่นิวยอร์กดีมากเลยนะคะทุกคนก็เลยออกมาเดินเล่นทุกคนแล้วก็แบบว่าจะมาช้อปปิ้งนิดหน่อย เดี๋ยวจะขอเข้าไปซื้อของที่ Sephora แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากช้อปปิ้งซื้อของที่ Sephora เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปที่Greenwich Village กันนะคะ มันจะเป็น town ที่แบบชิคๆเก๋ๆนะทุกคนแบบว่ามีร้านกาแฟเยอะๆ แล้วก็ เป็นตึกเก่าตึกอิฐนะคะ เป็น brown block เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าขอไปช้อปปิ้งแป๊บนึงก่อนนะไป โอเค ตอนนี้ก็คือน้ำฝนซื้อของเรียบร้อยแล้วนะทุกคนจาก Sephora เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ Greenwich Village กันตอนนี้น้ำฝนอยู่แถว Times Square นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น subway เนาะ สถานี 34 ไปกันเลย โอ้ยวันนี้คืออากาศดีมาก คือแบบทุกคนตอนนี้น่าจะประมาณ 18 องศา สบายมากแบบกำลังเย็นสบายอะ่ะเหมือนเราเปิดแอร์แบบแรงๆที่บ้านอะไรเงี้ย คือมันดีมากอะ่ะ วันนี้ก็เลยอดไม่ได้ที่จะออกมาข้างนอกนะคะแบบไม่สามารถที่จะอยู่บ้านแบบเงาๆเศร้าๆได้เลยอะ่ะตัวเมื่อวานฝนตกอะ่ะเมื่อวานฝนตกแบบโอ้โห sad มากนะคะ แต่วันนี้อากาศดีมาก แล้วก็แบบไม่หนาวเวอร์สามารถเดินได้ เพราะว่าที่นิวยอร์กลมมันเย็นมากนะทุกคน เพราะฉะนั้นแบบถ้าตอนนี้มันหนาวคือมันจะหนาวเวอร์ มันจะลมแรงมาก โอเค นี่ก็เดินอยู่เดี๋ยวไป subway กัน ที่นิวยอร์กก็จะมีแบบว่าร้านรถเข็นแบบนี้นะคะ เยอะมากเป็นแบบขายพวกแบบเบเกอร์นะคะ หรือว่าฮอทดอกเนาะ ราคาไม่แพงนะ ก็จะประมาณแบบ3ดอล4ดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินได้สบายๆ ร้านฮอทดอกแบบนี้นะคะ แบบริมถนนเลยอะ แล้วมันก็จะมีแบบร้านแผงลอยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะแบบเนี้ย ที่นิวยอร์กคือง่ายมากเลยนะทุกคนเราสามารถใช้บัตรเครดิต tap ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ผ่านเข้าไป
รอบละ 2 ดอล 90 เซนต์
อยู่ใน subway นะคะ ที่นิวยอร์กนะ เราจะต้องแบบว่าดู สายรถให้มันแบบดีๆนะทุกคนเพราะว่า สายเดียวสีเดียวกันบางทีมันจะมี uptown downtown อะไรเงี้ยก็ดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าเราพลาดขบวนหนึ่งเนี่ย อีกขบวนหนึ่งเนี่ยมันจะมาภายในไม่กี่นาทีหรอกสัก2-3 นาที3-4 นาที5 นาทีอะไรเงี้ยคือ รถไฟที่นี่ค่อนข้างแบบว่าการเดินขบวนนะคะค่อนข้างถี่เนาะเป็น เมืองที่มีการเดินทาง ที่แบบสะดวกมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ก็ระมัดระวังตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ บางคนก็ถามว่ามันอันตรายไหมอย่างเงี้ยคือสำหรับน้ำฝนนะน้ำฝนก็ไม่ได้คิดว่ามันอันตรายมาก มันก็เหมือนกรุงเทพบ้านเราอะคนจากต่างที่ต่างถิ่นหลายที่หลายถิ่นมาอยู่อะมันก็ย่อมต้องมีอันตรายบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวเราเองก็จะต้อง safety เราเองแล้วก็แบบไม่พาตัวเองไปในที่ที่มันอันตรายอะแต่ว่าถ้ามันดึกมากๆอะก็ใช้เป็น Uber อะไรอย่างนี้ก็จะดีนะคะ โอเค ตอนนี้เราออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไป ต่อนิดนึงนะคะ ทุกคนความกรีนวิชนะ จะให้ดูข้างหลังทุกคนดูดิ มันจะมีความแบบตึกอิฐสีเทา สีน้ำตาลอะไรอย่างนี้โอ้แล้วก็จะมีแบบต้นไม้สวยๆเก๋ๆอะ มันจะเป็น town ที่แบบว่ามีวัฒนธรรมอยู่ตรงนี้เยอะ เพราะว่าจะมีพวกนักเขียนนะคะ แล้วก็นักศิลปะอาศัยอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันจะเป็นย่านชิคๆที่มีคาเฟ่ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดด้วยไง แล้วมันก็จะมีคนแบบว่าเขาออกมานั่งชิลมานั่งแบบว่าใช้ชีวิตก็จะแถวนี้ก็จะมีแต่วัยรุ่นนะ เป็นแหล่งชิคๆที่มีแต่วัยรุ่น มีแบบมาเดินเล่นมาเดินเที่ยว คุณแม่ก็จะพาลูกนะคะมาแบบว่า เป็นย่านชิคๆเก๋ๆที่แบบถ่ายรูปสวยมากทุกมุมนะ แล้วก็แบบเป็นแหล่งวัยรุ่น มีความชิค มีความเก๋อยู่ในตัวร้านคาเฟ่เยอะมากเรียงรายตามรายทางอ่ะ โอ้โห เยอะแยะอ่ะเลือกเอาเองเลยละกันว่าใครถนัดคาเฟ่ตรงไหนนะ มันก็จะเป็นแบบ แล้วก็ตรงเนี้ยคนขับรถไม่เร็ว เพราะว่ามันจะเป็นใน town อ่ะแบบเหมือน อารมณ์ในหมู่บ้านอ่ะขับรถไม่เร็วมากก็ไม่ได้อันตรายนะคะ เขาจะค่อยๆขับกันแล้วก็ ดูสิโอ้ยแล้วที่สำคัญอากาศดีมาก นิวยอร์กเป็นอะไรที่จะต้องเช็คอากาศก่อนออกจากบ้านนะ ว่าวันนี้จะแต่งตัวชุดไหนยังไง บางวันก็จะหนาวมาก บางวันมันก็จะแบบร้อนแล้วก็บางวันมันก็จะฝนตก แต่อย่างวันนี้น้ำฝนก็เช็คมาแล้ว อากาศประมาณ 10 กว่า ก็เลยแต่งตัวเบาๆ สบายๆนะคะ ข้างในจะเป็น town เล็กๆนะคะ ก็คือแบบจะมีร้าน gift shop ร้านแบบช้อปปิ้งเล็กๆ เบาๆ เยอะมากๆเลยนะคะอ่ะทุกคนดูข้างหลังนะ ปะ ปะ เออที่นี่แบบเก๋มาก ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะคะ ที่แบบแต่งตัวเก๋ๆชิคๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ แล้วก็แบบมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งมานั่งคาเฟ่เบาๆชิลๆกันแบบเนี้ย ปะ ต่อแถวซื้อกาแฟอยู่ ตอนนี้ก็คือแถวยาวมากนะ เบลลินินะ เป็นร้านที่ รู้สึกว่าจะมี TikToker นะคะ หรือว่ายูทูบเบอร์มาถ่ายที่นี่ค่อนข้างเยอะนะ เป็นร้านดังของ ย่านกรีนวิชเลยทีเดียว เพราะว่าน้องฝนนะก็ส่องมาจากในอินสตาแกรมแหละ ก็คือปักว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่าคนเยอะมาก แล้วก็คนรีวิวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็คนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งพอมาถึงมันก็มากจริงๆ ก็คือแถวยาวเวอร์ รู้จักไหมก็ไม่รู้จักอ๋อไปละค่ะเดี๋ยวต่อแถวซื้อกาแฟก่อนนะคะ โอเค thank you. ย้ำอีกทีนะ Greenwich Village เนาะอยู่แถวใกล้ๆโซโหแหละ เดินทางมาง่ายมากลง subway นะคะ ถนน 14 เดินเล่นชิวๆไป มีคาเฟ่ มีบาร์ แล้วก็เป็นแหล่งชิคๆของวัยรุ่นที่นิวยอร์ก เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วกันที่แนะนำ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะคะ